ขอบคุณคุณชื่อว่างๆเนี่ยสำหรับนกบิน2ตัวนะฮะ3ตัวแล้ว4ตัวแล้วเอา5ตัวแล้วโอ้โหใจเย็นลูกพี่
Getting into position.
ชาไม่รอดใช่ ป่ะ
So far so good.
แล้วรีบมาบนด้วย แล้วรีบไปกลางเลยไหวเปล่า
Getting into position.
รู้สึกมังกรจะหลุดนะฮะ
Affirmative.
ว่าไง ขอบคุณคุณรักแฮปฟันนะฮะสำหรับคุณบีมนะฮะ เจอมังกี้อ่ะสู้คิดว่าเจอมังกี้อ่ะไปบ้าล่ะ แล้วถ้าเกิดไม่ไปเดี๋ยวผมไปเองก็ได้ อ๋อ ตึง เจอแบบนี้ตึงเลย ผมอยากรู้คนที่ส่ง sniper ให้ผมนี่สตอมมี่ตัวจริงหรือเปล่า คือข้องใจอยู่แค่นี้แหละ <laughs>
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
ไปกันเลยสิวะ มังกรนะฮะ RIP เล็บ
Getting into position.
ไม่จริงใช่ไหมฮะโอเคโอเค
Sliding through.
สตอมมี่ตัวปลอมนะฮะ งั้นเรลลี่ยืนโซโล่บนคนเดียว เราเอาตัวมังโอ้มัน up skill แล้วมันก็ออกเลยนะ เอาละเราตัวเอาตัวมังกรมาแอบไว้ตรงนี้เวลาเขาเข้ามาได้เสียเวลาวิ่งนะฮะ
Magnets charged.
อ้าวไปแล้วไป
Getting into position.
แล้วไป รับเธอไม่กลับย้อนมา
I'm ready for action.
ไปแล้วว่ะ ไปรับแล้วว่ะ เอาละฮะ ยืนกลางเจอมังกี้คริงแน่นอน
Sliding through.
ขอให้มังกี้กระจอกกระจอกหน่อยเถอะ เดี๋ยวหน้าแตกเจอคนใน stream ว่าเอาอ้าวมาริเคนมากลางว่ะฮัลโหล
Affirmative. Magnets charged.
ให้ ยิงเลย ยังไงมาริเคนฮัลโหล
Getting into position. Die, insect.
ไม่กล้าเข้าคีย์ไปเหรอตัวเธอ
Full force attack.
เก็บกลางฮะ มังกี้ไปทางไหนวะกี้ไปล่างกับ แฮมเมอร์นะฮะ
I'm ready for action.
ไปแก๊งหรือเปล่า
<laughs> What's the paint job?
นี่ ทักทาย โอ้โหเขาเติมยาเขาเอายามาเยอะฮะ
Fueled and ready.
มาริเคนตัวนี้
Attention lock. Sliding through.
อันนี้เล่นไม่จัดอันดับนะฮะ CM
Affirmative.
อย่าดูจัดอันดับนี่ ไปดูคนเก่งๆเขานะฮะผมกากฮะ โอ้โหอย่าตีผมดิ มีงี้ด้วยฮะมาริเคน อย่าตีผมดิ เอาว่า มาริเคนว่ะ นี่ไงไม่ตีก็ได้สกิดเว้ย มีการพิมพ์อย่าตีผมดินะฮะ แหมน่ารักกันเนี่ยนิสัยดีแล้วเนี่ยเรา ยิงผิด
ศัตรูหายไป
เอาเว้ยตังเยอะเว้ยตังเยอะเว้ย ยิงเว้ย ทำไมอ่ะ ลาดคีบเว้ยไม่ให้เก็บตังค์เว้ยมาดิ เนี่ยมีกระโดดใส่ด้วย
ศัตรูหายไป
เท่ซะไม่มี กินไม่ได้แต่เท่นะฮะ 568ได้กล่าวไว้เมื่อนานมาแล้ว
So far so good. Charging capacitors.
รวยเว้ย เราจะออกเป็นรีมานานะฮะ เพื่อความเท่อยู่ไหนวะ ลองซื้อทีเดียวเลย
Full force attack.
เฮ้ยโยนขวานเว้ยแมทริกเว้ย มาดิไปไหนเล่าไปไหนเล่า ไอ้สองที เจ็บอยู่เหมือนกันดูจากทรง เติมขวดเลย
You will die before me. Power stabilizer to full power.
ไก่มีคนใช้นะถ้าเกิดเราไปกดส่งของมันจะทับลายกับตัวเมื่อกี้นะ ใช้ทำไมวะไอ้สัสอะไรประมาณนี้โดนด่าได้นะโดนด่าได้ มาดิเคนไปไหนแล้วเนี่ยกลางหานะ มาแล้วเว้ยโอ้เก็บเฮดมาด้วยเว้ยเอาว่ะ เก็บเฮดมาแล้วไงวะ คิดว่าผมกลัวเปล่าเอ้ยมาเว้ยมาเว้ย นี่ไง นี่ไงเอาบ้าเล่าห้ามหนีนะ ห้ามหนีนะ ห้ามหนีนะ ไปไหนแล้ว ทำเซียนเหมือนเรียนมานะฮะ
Die before me.
มาเว้ยอันติมาเว้ย แน่นอนจริงฮะ
Affirmative. Charging capacitors. So far so good.
ศัตรูหายไป
มีทะเล
ขยันใช้ไก่อย่างเนี้ย ของผมไม่ถึงตัวผมแน่เลยนะฮะดูเชิงแล้ว ดูจากทรงแล้วของไม่ถึงตัวง่ายนะฮะ เอายามาส่งด้วยแล้วกัน เนี่ยน่ะ
You will die before me.
เ ห็น คิดนะจะทำอะไรนะ
Full force attack.
ของมาส่งเห็นไหมตรงกลางหน้าจอจะขึ้นว่ากำลังไปส่งไอเทมนะคือผมกำลังกดคีย์ลัดรัวๆนะเพื่อไม่ให้ใครมาแย่งนะ
Die, insect.
ไม่ให้มีคนมาแย่งคิวนะฮะ
What's the paint job? Full force attack.
เออ โหยรวย ตายแบบนี้รวย
So far, so good.
ศัตรูหายไป
ตาย ปลาขวานนั่นไง
Sliding through.
แหม
Attack that
อ่านง่ายจริง
knock. What's the paint job?
ๆมีมาครับผมซื้อมาแล้วไม่ใช้ทำไมล่ะ
So far, so good.
ศัตรูหายไป
อยากดู 3L ลุกไลท์ลีฟเดี๋ยวติดต่อ
I'm ready for
ให้เดี๋ยวติดต่อ
What's the paint job?
เขามาแคสให้ โอเคป่ะ รองเท้าไม่คู่
Charging capacitor.
กลางไปบน
Cherry Popper.
โอ้ยโดนรัวๆโดนคอมโบคอมจอยแน่เลยดูจากทรง
Insect.
เอสเลยกปึ๊บสวิปเดตปับไอ้สกิลแรก
You die before me.
เข้ามาเป็นคอมโบเว้ย
ศัตรูหายไป
So far, so good.
ใช้ของคนเดียวเว้ย โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น นี่ดึงเข้าป้อมดิดึงเข้าป้อมดิดึงเข้าป้อมดิดึงเข้าป้อมแล้วก็โดดหนีโดดหนีเติมขวดเติมขวดเติมขวดแล้วไงแล้วยังไงแล้วมังกี้ มึงจะไปไหนมึงไปไหนมึงไปไหนเมื่อกี้ทำเซียนเหรอทำเซียนเหรอ
ศัตรูหายไป
ทำเซียนเหรอ
เด็กๆไปน้อง
เด็กๆไปน้อง เฮ้ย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 
Magnet charge.
เฮ้ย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 ไม่เอาไม่ไม่ไม่ ไม่เอาไม่เอาไอ้
Sliding through.
สัตว์ เกือบไปแล้ว
Let's sap 'em.
เกือบ
Bitch slapped.
ตึงเปรี้ย
Magnet charge.
เมื่อกี้แฮมเมอร์ไปบนนะแต่เธอ
So
มีสตรีมบูทก่อนเลย
Getting into position.
ต้องการมาก
Fueled and ready.
ต้องการสตรีมบูทมาก แฮมเมอร์เอาของนี้บางมากครับบอกไว้เลย
Affirmative.
มาไปเจอแฮมเมอร์หน่อย ทักทาย say hello
Sliding through.
ศัตรูหายไป
ทำไมต้องแฮมเมอร์จะเอาบ้าล่ะ
So far, so good. You will die before me.
อะไรเนี่ย เอาหมาไว้ทำไมตรงนี้
Stabilizer full power.
I don't care
What's the paint job?
รวยรวย
Sliding through.
ต้องหาไว้ทำไม ตัวจริงอยู่ไหนตัวจริงอยู่ล่าง
Fueled and ready. So far so good.
จักกะอีหยังเด้อซุมโมนี่ไหม
Sliding through. Attack vector locked.
เอ อ ไปแฮมเมอร์เจอกันหน่อยเฮือ
Die before me.
เฮือเฮือตันมาเด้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 
Charging capacitor.
นี่ขจัดไป3แล้วเหรอ
นี่ก็จับไปสามแล้วเหรอแฮมเมอร์ทำไมไม่ตันเราล่ะเรารอให้นายตันอยู่นะเมื่อกี้น่ะ
Sliding through. Attack vector locked.
ยิงป้อมเลย
Die insects.
Homicidal!
ป้อมอย่ายิงเข้า
I'm ready for action.
นะ เอาเลยฮะ
Getting into position.
ชะตาเหมือนจะ เห็นทีมเมื่อกี้ขึ้นมาลางๆนะฮะ
Affirmative.
ดูจากสกอร์การฆ่าแล้วเพื่อนเราไม่ทำผลงานเลย
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
Sliding through.
เพื่อนเราฮะทำผลงาน หน่อยก็ดีนะฮะ
Getting into position. Watch the paint job.
ดูรูนฮะดูรูนหน่อย กี้เว้ย
Fueled and ready.
ไม่มีรูนอะไรทั้งนั้น
Sliding through. Affirmative. Charging capacitors.
ฟาร์มต่อ บอกให้มันโดนยำไปฮะโดนให้เพื่อนเราโดนยำไปเราฟาร์มชิ
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
วๆสไตล์เด็กเกรียนนะ
Full force attack.
ไม่แก๊งครับผมแก๊งมันทำไมฮะ
Watch the paint job.
ศัตรูหายไป
ออกมาเป็นอะไรดีฮะ
Sliding through.
ออกมาเป็นอันนี้มานามา
Magnets charged.
อัพนกอัพนกเองเลยทีนี้ โอเค
Power stabilizer to full power.
สปอร์ตแมนเนี่ย
You'll die before me.
ก็เล่นกับไก่ไงฮะก็บอกอยู่ฮะว่าเล่นไม่จับลำดับฮะอย่า ซีเรียสไปหน่อยฮะ
Watch the paint job.
นี่จริงจังกับชีวิตมากไปปะเนี่ย
So far so good.
ตัวอะไรแฮมเมอร์ อ้าวหาว่าผมไม่แก๊งฮะไปแก๊งโชว์หน่อย เฮ้ยไปไหนไปไหนมานี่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  โอ้ยสวยงามมากเพื่อนเอ้ย นี่
Full force attack.
จริงโอ้ยโดน นี่ก็เยอะจังเลย
Attack vector locked.
โอ้ยไม่ไหวแล้วเว้ยเอาแม่งเลยเอาแม่งเอาแม่ง เอ้ย
Getting into position.
เอาเว้ยได้เว้ย
So far so good.
นี่ไง นี่ไง ดูดมาดูดมา ดูดเว้ยเอาเว้ยเอาหน่อยกลับบ้านไปไม่ต้องมาเฮ้ยตายกลับทำไมไม่กลับแล้ว
Magnets charged.
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
โทษโทษโทษ
โอ้ยเอาอีกแล้วแฮมเมอร์เอาอีกแล้ว
Power stabilizer full power.
สามาแล้วโด
What's the paint job?
ไม่เป็นไรไม่ เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่
Fueled and ready.
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
Getting into position.
เมื่อกี้ขึ้นนะต้องเอาให้จบนะ
Power stabilizer to full power. Die, insect.
เออ เออ
What's the paint job?
ฟาร์มป่าเลย เรา ส่วนการอัพ skill นะผมอัพเป็น skill 2นำนะ3 2กับ3นำนะฮะเอาไว้เขาเรียกว่าทำ damage แรงๆนะฮะ ไม่รู้ว่าใครอัพเหมือนผมหรือเปล่านะสายอินดี้นะครับผม ไป กลับบ้านดีกว่า แฮมเมอร์นี่ พระเอกเว้ย เขาเรียกว่าพระเอกเว้ยพระเอกย่อมมาทีหลังเสมอเข้าใจป่ะ
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
<laughs> ผมว่าต้องออกนูโตนนั่นแหละเดี๋ยวออกเป็นกระจกเสร็จออกเป็นนูโตนดีกว่า กระจก
ศัตรูหายไป
ไอเทมป้องกัน แยกของใส่เข้าไป เอา เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง สับสนโอเค ไปเรียนไหนดี ล่างมาเยอะเลย ไปมันจะมากูไหมเนี่ย
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
มาล่างมามาล่างมาเพื่อนๆเอ้ย เพื่อนๆมาล่างมาเพื่อน นี่ไง Mission Impossible เว้ย Mission Impossible เว้ย Mission Impossible เว้ย นี่ไง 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 เฮ้ยมาหน่อยเพื่อนมาหน่อย เอ้ย เอ้ย เอ้ยโผล่มาโผล่มา กลับเลย เพื่อนเรานี่แบบ พระเอกมากอะชอบมากันทีหลังอะไรเงี้ย แล้วใครวะน่ะ เค G9 เอาไว้ G9 ไว้เอาไว้ เอ้ยสวยนั่นแหละ เล่นกับเด็กนะอย่าไปซีเรียสนะเราเล่นกันขำๆเราไม่ได้เล่นไปชิงแชมป์ทัวร์นาเมนต์นะฮะ
โอ้โหจะอันตีแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนึงนะ warp จะ reset นะฮะ
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
โหดเว้ยโหดเว้ยโหดเว้ยได้อยู่เว้ย
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
นี่เขาจัดไป3แล้วเหรอ
มันไม่มีอันตีแล้วตรงนี้แหละ
เดี๋ยว
ลุยเลย
ให้มันหมดก่อนให้มันหมด skill ก่อนแล้วบวก บวกดิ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 ไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้วสวยเพื่อนสวยเพื่อน สวยเพื่อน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 
แหมมันจะหอมฉุย
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก มันช่างหอมฉุย บางทีเราก็เหนื่อยนะ
Stabilizer to full power.
บางทีเราก็เหนื่อย
Getting into position.
ทีมมันน่าจะมาล่างหมดแหละดูจากทรง
Fueled and ready. Affirmative.
รู้จักว่า J 1 2 3 4 อะ <laughs> มาจากไหนวะใครตั้งชื่อนี้ให้วะ เฮ้ย50เว้ย ได้อยู่เว้ย ทีมมันนี่แม่งก็มาดันบ้านตลอดเลยนะ ไปไหนเนี่ยอย่าบอก